มาเดินออกกำลังกายจ้าเพื่อนๆ ดูดอกหญ้าสวยสวย ดอกพันสิงโต ดอกหญ้าสวยมากเลยเพื่อนๆ เขามาเก็บหมดแล้วจ้ะ ไอ้ ผักไอ้ กวางตุ้งป่า นี่จ้าเพื่อนๆกวางตุ้งกวางตุ้งป่า กวางตุ้งป่าเนาะ แถวนี้กำลังโตจ้ะเพื่อนๆ ป่านี้กำลังขึ้น ป่านี้กำลังเล็กๆ อันนี้ยายจะเอาไปทำ ขนมกระเทียม ไม่เอาเยอะ เอาไปเมื่อวาน ให้เพื่อนๆหมดแล้วจ้ะ อันนี้จะเอาแต่ใบ อันนี้มันยังไม่สูงเราจะเอาแต่ใบเนี่ย เอาไปทำขนม กระเทียม ไม่เอาเยอะจ้ะเอากำเดียว เพราะว่ายายแอดทำแค่ ถาดเดียว แค่นี้พอจ้ะเพื่อนๆอีกนิดนึง อันนี้ต้นอ่อนนะนี่อีกป่าหนึ่งเด้อเพื่อนๆเนี่ยอีกป่าหนึ่ง เยอะแยะไปหมด อันนี้อีกป่าหนึ่งยะจะเอาไปทำ ขนมกระเทียมแต่เนี่ยแค่นี้ก็พอ อันนี้เล็กๆอยู่นะเพื่อนๆนี่ อันนี้ กินจนสิ้นเดือนหน้าอีกทีหนึ่ง เล็กจ้ะ อันนี้อีกป่าหนึ่งเด้อ ยายแอดไม่เดินไปทางโน้นปะ ยายแอดขึ้นยาก ต้องใส่ผ้าใบสีขาวมาจ้ะ ไม่อยากให้มันเลอะ ที่ยายจะใส่สีดำ รองเท้าแพงนิดนึงก็ อยากถนอม นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้สำหรับต้นเล็กนะนี่ เล็กกำลังขึ้น ต้นเล็ก มันใช่ผักกูดหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกเพื่อนๆ เดินออกกำลังกายเด้อเพื่อนๆวันนี้มาเก็บ กระเทียมอ่อนไปทำ ขนมคืนช่ายจ้า เก็บกำเดียว เก็บไปเมื่อวานก็ เอาให้เพื่อนๆหมดแล้วจ้า ว่าจะไปเอามะเขือก็ได้แต่มะเขือพวงมาทำน้ำพริกกินข้าวแล้วก็ ออกมาเดินเล่นเนี่ยจ้ะ ทำน้ำพริกตะไคร้อ่ะเพื่อนๆได้กินหลายวันอยู่ ทำน้ำพริกตะไคร้ เนี่ยดูดูที่เพื่อนๆที่ไหนที่ไหนมันก็มีหมดได้กระเทียมอ่ะ อันนี้มันเริ่มออกดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆออกดอกแล้วแถวนี้ ออกดอกหมดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปทำขนมขึ้นช่าย ผัก อะไรต่ออะไรไม่รู้ บางอย่างยายแอดก็ไม่รู้ ไม่รู้จากเพื่อนๆกินยายแอดก็ไม่กล้ากิน นั่นนะผักใบบัวบก เต็มไปหมดเลย ผักพันสิงโต ดอกสวยๆ ผักใบบัวบก มันลึกจากมันต่ำด้วยเพื่อน เยอะเลยผัก แต่ว่า มัน เก็บเอาแต่พอกินไหมเพื่อนๆ วันนี้ยายจะไปทำขนมขึ้นช่ายเอ้ยขนม กระเทียมก็แบบเดียวกันกับขนมขึ้นช่ายล่ะเพื่อนๆแบบเดียวกันจ้ะเห็นไหม มันขึ้นไหมมากี่วันมันก็ มันก็รกแล้วเพื่อนๆเวลาหนาวห้าหกเดือนเจ็ดเดือน มันก็ตายหมดแต่เวลาหน้า อุ่น ผักทุกชนิดขึ้นมา แบบนี้ กระเทียม ตอนนี้ต้นไม่ค่อยสูง ต้นชนิดต้นไม่ค่อยสูงจ้ะตำแยเนี่ยกลัวมากๆมันโดนมันแล้วมันคันจ้ะ เป็นนู่นเป็นดอกหมดแล้วจ้ะ อันนี้อีกป่าหนึ่งนะ ป่านี้ไม่ค่อยสูงเพื่อนๆป่านี้ไม่ค่อยสูง เป็นดอกละต้นเล็กๆก็เป็นดอกละ แถวนี้ยายไม่ค่อยได้มาหรอกจ้ะ เป็นดอกหมดแล้วค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆมันเป็นดอกหมดแล้ว นั่น เป็นพื้นเลย ดอกกระเทียมป่า อันนี้อีกป่าหนึ่งเด้อเพื่อนๆป่านี่มันจะชัน มันจะชันลงไปอย่างเงี้ย ป่านี่จะชันแย่ไม่ค่อยชอบมาเก็บเพราะอย่ากลัวถลายลื่นลงไปไม่มีใครช่วย กลัวมันจะถลายอ่ะเพื่อนๆลื่นลงไปไม่มีใครช่วยได้เนี่ย อืมเยอะไหม เพื่อนๆคิดว่าเยอะไหม เยอะนะ อืม แต่ละป่า เต็มไปหมดเลย เห็นไหมมันขึ้นพืบมา ไม่ไม่ไม่ถึงเดือนเลยป่านี้ต้นเล็ก มันจะขึ้นไม่ทันเพื่อนมันก็เลยต้นเล็กอีกป่าหนึ่งที่แย่เก็บเมื่อวานน่ะมันขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้ว มันก็เลยสูง สูงมาก ดูสิแต่แถวนี้มันจะชันนะเพื่อนๆดูดิ มีแต่มะกระเทียมทั้งนั้นเลยแต่มันชัน ชันมาก แต่มัน เนี่ยมันดอกสวย ดอกสวยมากเลย ดอกกระเทียม มันจะชันนะเพื่อนๆดูดิ ป่ากระเทียมทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆนะ ป่ากระเทียม ดูสิ แยดมา ไม่มาอาทิตย์หนึ่งนะตรงเนี้ย แต่แยดมันมันมันขึ้นสูงขึ้นต่ำแยดก็เลยไม่ค่อย ชอบเดินเท่าไหร่ ป่ากระเทียมจ้ะ สิบป่ามันก็มีสิบป่านั่นแหละกระเทียมจ้ะเนี่ยมันเป็นดอกแบบเนี้ยเพื่อนๆ เวลามันเป็นดอกนะ เวลามันเป็นดอกทีนี้ มันแก่ใช่ไหม ลมพัดมันก็ปลิวพัดปลิวเวไปรู้ไปถึงไหนถึงไหนเนาะแต่ละป่าละป่า มันก็ไปเป็นต้นปีหน้าก็ยิ่งจะเต็ม นะ มันกินไม่หมดนะเห็นไหม เพื่อนๆ ข้างทางแยะ ดอกสวยสวย ดอกสวยมากเลย ขึ้นเต็มไปหมดเลย นู่นน่ะดูน่ะตรงท้องร่องท้องร่องท้องร่องไปน้ำอะไรไปหมดเลย หมดเลยเพื่อนๆเห็นปะ นี่ เห็นปะ ดูดิ ตามข้างทาง เห็นปะ แอดค่อยๆเดินจ้ะแอดแอดรู้ ว่าเดี๋ยวมันล้ม ดูเดี๋ยวเพื่อนๆหนาตึ๊บเลย ไม่ว่าผักชีล้อมไม่ว่าอะไร เต็ม ว่าแย่ไม่กล้าเดินต่ำเท่าไหร่จ้ะ กลัว ดูดิเพื่อนๆ ดูมันสวยสิ ดูดิ นู่นนะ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  นี่แต่กระเทียมเลยนู่นนะนู่นนะ นู่นนะ โอ้ยเป็นอย่าง พอดีฝนมันไม่ตกเลยเดิน เดินง่ายนิดนึง ถ้าฝนตกมันจะแฉะจะลื่นนะ เห็นไหม มีแต่กระเทียมเลย กระเทียมทั้งนั้นเลย นะ ไม่รู้ผักอะไรกับผักอะไร มันเดินลงต่ำไงเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เนี่ยเนี่ย กระเทียม ขึ้นข้างบนนี่ก็กระเทียม กระเทียม เห็นไหม กระเทียม กระเทียมทั้งนั้นเลย เต็มป่าเต็มเขาอยู่ เห็นไหม เพื่อนเพื่อน ยายจะลื่นไหมเนี่ย ลื่น กระเทียม กระเทียมทั้งนั้น กระเทียมก็มีดอกไม้ก็มี เพื่อนจ๋า ดูกระเทียมสวยสวย กระเทียมทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเอ้ย มีแต่กระเทียม กระเทียม ป่ากระเทียม เพื่อน น้ำใส ใสแจ้ง ยายไม่เดินไกลเด้อ จะกลับแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ กระเทียม ข้างทางกระเทียมทั้งนั้น แบบมันมันขึ้นไม่ทันอ่ะมันเล็กๆมันก็เป็นดอกจ้ะ มันเป็นน้ำ มีคนขึ้นไปทางโน้น